สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับสั้นๆนะครับสำหรับแฟนๆของเจ้า ASUS นะครับตอนนี้เนี่ยผมได้ใช้เจ้าตัว ASUS ZenFone 7 Pro นะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ใช้คู่กับนะครับเจ้าตัว ASUS ROG Phone 5 นะครับ นี่เห็นกันหรือเปล่า เนี่ยผมใช้มาได้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นถึงข้อดีข้อเสียของมันนะครับก็เลยอยากจะมาทำเป็น เหมือนรีวิว battle ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ASUS ZenFone 7 Pro เนี่ยข้อดี 4 ข้อที่ทำได้ดีกว่าเจ้าตัว ROG Phone 5 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหลังเนี่ยก็จะทำเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นข้อดี ของเจ้าตัว ROG Phone 5 นะครับเราจะเริ่มต้นที่เจ้าตัว ASUS ZenFone 7 Pro ก่อนนะครับข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ยข้อแรกเลยเนี่ยก็คือ ให้ดูเลย ก็คือเจ้าตัวกล้องที่ฟลิปได้นะครับ นี่คือจุดเด่นของเขาจริงๆนะครับแล้วก็ ซึ่งในตัวของ ROG Phone เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยเขาก็มีส่วนดีของเขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของกล้องเนี่ย เทียบกันจริงๆเนี่ย ก็สู้กันไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน เหมือนอันนี้มันเป็นเหมือน lifestyle phone นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่เกิดมาเพื่อคนเล่นเกมโดยเฉพาะจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยต่างกันอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเรื่องแรกข้อแรกที่ ASUS ZenFone 7 Pro ทำได้ดีเนี่ยก็คือในเรื่องของกล้องนะครับต่อมาที่อยากจะพูดถึงนิดนึงเนี่ยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่2ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยให้มา 6,000 นะครับแต่ว่าถามว่าพอใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับคือเนื่องด้วยเจ้าตัว ROG Phone เนี่ยมันเป็นชิป Snapdragon 888 นะครับซึ่งทุกคนเนี่ย ที่ชอบเทคโนโลยีเนี่ยรู้เลยนะครับว่าเจ้าตัว Snapdragon 888 เนี่ยกิน แบตค่อนข้างเยอะเพราะว่าความร้อนของมันนะครับคือมันร้อนแรงอ่ะง่ายๆพอมันร้อนแรงปุ๊บเนี่ยมันก็มาพร้อม กับการสูบแบตการกินแบตนะครับทำให้แบตเสื่อมเร็วนะครับเพราะว่าความร้อนเนี่ย มันเป็นศัตรูของแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับในทางกลับกันเนี่ยเจ้าตัว ASUS ZenFone 7 Pro ตัวนี้เนี่ยใช้ ชิปด้านในเนี่ย Snapdragon 865 Plus นะครับตัวนี้เนี่ยผมใช้มาหลายตัวแล้วล่ะนะครับแต่ว่า พอใช้กับตัวนี้เนี่ยความร้อนเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีควบคุมพลังงานค่อนข้างที่จะดีแล้วก็2ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยจุดเด่นนะครับของ ASUS เนี่ยเราสามารถเสียบแบตเตอรี่เสียบตัว สายชาร์จแล้วก็เล่นเกมไปโดยที่ เป็นระบบ bypass นะครับ คือมันไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่มันเลยนะครับ เราสามารถเล่นเกมได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้ทำให้แบตเตอรี่เสื่อมแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของความอึดของแบตเตอรี่เนี่ยผมขอให้เจ้าตัว Zenfone 7 Pro เนี่ยเป็นข้อดีของเขา ต่อมานะครับข้อที่3เนี่ยที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือเจ้าตัว ASUS Zenfone 7 Pro เนี่ยสามารถที่จะเพิ่ม Memory ได้นะครับ แต่ใน ROG เนี่ยน่าเสียดายมากๆนะครับ คือ มันเหมือนกับว่าทำออกมาเนี่ยเพื่อ ที่จะ เหมาะกับคนเล่นเกมอ่ะง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งเสียงทั้งภาพจริงๆเนี่ยมันดีมากๆ แต่ว่า เขาไม่มีไอ้ micro SD card ใส่มาให้เราอะนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยเจ้าตัว Lifestyle Phone อย่าง ASUS Zenfone 7 Pro เนี่ยสามารถเพิ่ม Memory ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ย ชนะขาดนะครับในเรื่องของการเพิ่ม Memory แล้วลำโพงนี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าตัว ROG Phone ต่อ ข้อสุดท้ายนะครับที่เจ้าตัว ASUS Zenfone 7 Pro เนี่ยทำได้ดีกว่า นะครับเจ้าตัว ASUS ROG Phone 5 เนี่ยก็คือในเรื่องของ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ในเรื่องของการสแกนนิ้วนะครับ การสแกนนิ้วนี่ตรงนี้ นะครับ การสแกนนิ้วของเขาเนี่ยแม่นยำมาก ๆ เพราะว่ามันเป็น Physical Fingerprint Scanner นะครับ ในตัวของ ROG Phone 5 เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่า ASUS Zenfone 7 Pro ทำได้ดีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกมาหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอให้ยังคงพวก Physical Fingerprint Scanner ไว้หน่อยก็ดีนะครับ เวลาใช้งานจริง ๆ เนี่ยมันไม่ต้องมานั่งหวาดเสียวว่าเฮ้ยกดแล้วมันไม่ติด กดแล้วมันแบบมีปัญหานะครับ แต่ผมไม่เคยเจอปัญหาในตัวของ ASUS Zenfone ในของ ASUS ROG Phone 5 นะยังไม่เคยเจอปัญหาตัวนี้นะครับ แต่ว่า ยังไงเนี่ย ไอ้ตัวนี้เชื่อใจได้มากกว่าอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยอยากจะพูดถึงข้อดี ของเจ้าตัว ASUS ROG Phone 5 ที่ดีกว่าเจ้าตัว Zenfone 7 Pro บ้างนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยชิปด้านในชิปเซตด้านในเนี่ย นะครับ Snapdragon 865 Plus vs กับ Snapdragon 888 หรือว่า Snapdragon 888 มันเทียบกันค่อนข้างยาก เพราะว่ามันเป็นเรือธงของปีที่แล้วกับเรือธงของปีนี้เนี่ย 888 ทำได้ค่อนข้างที่จะดี อันนี้คือผมพูดถึงการใช้งานของผมเองอย่าง render ภาพ 4K ต่างๆนะครับ ตัดต่อต่างๆ เล่นกงเล่นเกมนิดหน่อยเนี่ย ถือว่า 888 เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีกว่า เจ้าตัว 865 plus นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องยอมเขาเลยนะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยที่อยากจะพูดถึง นิดนึงเนี่ยก็คือในเรื่องของลำโพง ลำโพง 2 ตัวนี้เนี่ยถามว่าทำได้ดีไหมเนี่ยทำได้ดีนะครับ แต่ว่า ROG Phone 5 มันทำได้แบบอลังการกว่าแบบ คือพอฟังปุ๊บเนี่ยมันรู้เลยว่า ตัวนี้เนี่ยมันให้ความเป็นเบสมานะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถูกใจมากๆนะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยมันก็ยังสอดคล้องกับเจ้าตัวการฟังเพลงเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมี headphone jack ไงพี่น้อง นี่อยู่ตรงนี้ มี headphone jack มาให้นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายมากๆ คือ ASUS ZenFone 7 Pro นี่มันไม่มี แต่ว่าในตัวก่อนมันดันให้มานะครับ ดังนั้นเนี่ยเจ้าตัว ASUS ZenFone 8 ที่กำลังจะออกมาเนี่ยว่ากันว่าจะมีนะครับ เอาหูฟัง headphone jack กลับมาพร้อม Quad DAC ด้วย ตัวนี้มาพร้อม Quad DAC ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบนะครับมือถือที่เอาไว้ฟังเพลงได้ด้วยเนี่ยผมยังไงเนี่ยก็ยังให้ ASUS อยู่ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยที่ติดตามข่าวสารมือถือเนี่ยรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ย LG เองเนี่ยที่เป็นเจ้าแห่งการฟังเพลงเนี่ยก็ออกจากตลาดมือถือไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันยังเหลือแค่ไม่กี่ค่ายเท่านั้นเองนะครับที่ยังมีแบบรูหูฟังแล้วใส่ Quad DAC มาให้เราแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อที่ 3 ที่ผมบอกว่ามันดีเนี่ยก็คือรูหูฟัง ข้อสุดท้ายนะครับ ผมว่าอันนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนชอบ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ คือเจ้าตัว LED flash LED notification light ของมันนะครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมจุดๆตรงเนี้ย เวลาที่แจ้งเตือนเนี่ยมันทำได้ดีมากๆสำหรับ ROG Phone 5 นะครับ แต่ว่าเจ้าตัว ASUS ZenFone เนี่ยเห็นไหมคือมันน่ารำคาญอะตรงนี้คืออยากจะได้แบบให้มันมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมอะอันนี้คือจากใจนะ อันนี้คือจากการใช้งานจริงของผมเองเนี่ยบางทีเนี่ยวางไว้อย่างเงี้ยมันแบบมันรำคาญสายตาเวลาที่สมมุติว่าเราจะนอนใช่ไหมครับ เราก็วางไว้แบบนี้แล้วมันก็จะแบบเป็นไฟแบบเนี้ยปิดไฟหมดเลยแล้วมันจะเป็นไฟแบบ มันน่ารำคาญอะแต่มันจะไม่เหมือนกับเจ้าตัว ROG Phone 5 คือไอ้ notification light มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเวลาที่เราจะนอนเนี่ยเราก็แค่คว่ำมันเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คือผมรู้ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบจู้จี้จุกจิกอะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมใช้งานแล้วมันรู้สึกนะครับ ก็เลยเอามาบอกเล่าสู่กันฟัง ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว ZenFone 7 Pro กับ ASUS ROG Phone 5 เนี่ยตัวไหนน่าสนใจมากกว่ากันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริร์นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.